กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PETER KP โอเคครับวันนี้เรามาทำภารกิจ เขาบอกว่า ทำอะไรอ่ะ หาของเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินหาของก่อนนะคุณผู้ชม นี่มีอะไร กุญแจ นี่ไงกุญแจ ปึ๊บได้มาแล้วหนึ่งอันครับ เอาไปเปิดเหรอ ใช้ได้ไหม อ้าวเปิดได้เฉย ทางไหนฝั่งไหนเปิด อ๋อนี่ไง อันนี้คือโดรน อยากอ่านจดหมายด้วยป่ะ เราต้องเอาโดรนนะคุณผู้ชม อันนี้คือที่บังคับนะ โอเคได้มาแล้ว ต่อไป เราก็ต้องหา แบตเตอรี่ นี่ไงเห็นแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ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 เอามาใช้โดรน ยังใช้ไม่ได้หรอ เก็บแบตเตอรี่ทำไม ฮะใช้อีกอันหนึ่งเหรอ อีกอันหนึ่งมันวางไว้ตรงไหนล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาดูดีๆนะ โอ้นั่นไงเห็นแล้ว โอ้วางอยู่นี่นี่เอง ฮึบ มันจะจับยากนิดนึงนะ โอเคไป ไปกันเลยครับตอนนี้ เฮ้ยนี่ไงโดรนเรามาแล้วคุณผู้ชม ต่อไป เปิดประตูเหรอ ใช่ประตูตรงนี้ไหม ไม่ใช่ มันต้องใช้รหัส หรือว่าจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวลองดู ว่าจะได้ไหม เราเรียกโดรนไปชน เอาเปิดได้สิคุณผู้ชม ทางไหนเปิดล่ะทีนี้ ลองอีกทีหนึ่งดิ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ ลองดู เปิดได้เฉย โอเค เฮ้ย ตัวอะไรคุณผู้ชม เหมือนมันจะหลบเข้าไปอยู่ในนี้อะ เปิดไฟได้ไหม เฮ้ย นี่มันอะไรอะ เหมือนสนามเด็กเล่นเลยอะ ภารกิจของเราก็คือ ตามหาไข่6ฟอง แล้วมาใส่ในปากเจ้าไก่นี่ โอเค เราไปตามหาไข่กันก่อน นี่ไง ฟองแรก ฮึบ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  โอเค กินลงไปเลย เฮ้ย นี่ไง ฟองที่2ฮึบ เอา ไม่โดน ฮึบ ฮึบ โอเค กินลงไป แปลกที่ว่าโรงเรียนนี้ไม่มีเด็กสักคนเลยคุณผู้ชม นักเรียนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ฟองที่เท่าไหร่ละ ลืมนับเมื่อกี้ เอา หยิบไม่ได้ มันเป็นไข่อะไรคุณผู้ชม โอเค สงสัยจะเป็นตัวนี้เลยมั้งที่ไปส่องดูเราเมื่อกี้ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจหาไข่6ฟอง นี่ไง ทำไมไม่เห็นวะตอนเดินเข้ามา มันหลบอยู่นี่ได้ไง โอเค ไป เดินลัดไปที่นั่น เอ้า อยู่ไหนไก่ โอ้ อยู่นู่น กินลงไป น่าจะ4ฟองนะคุณผู้ชมตอนนี้ แล้วที่เหลือมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนี้ก่อน โอ้นี่ไง วางอยู่ตรงนี้นี่เอง เรากระโดดลงไปได้ไหม ได้เฉย โอเค กินลงไปเจ้าหนู น่าจะเหลือฟองสุดท้ายนะตอนนี้ เดี๋ยวหาไข่อีกหนึ่งฟองช่วยกันนะคุณผู้ชม เฮ้ยนี่ไง มันเหมือนมีปุ่มอะไร เราลองกดดูดิ เฮ้ย ปุ่มอะไรอ่ะคุณผู้ชม หรือว่าถึงเวลาที่เราจะต้องใช้โดรนละ ลองดู เรียกโดรนมา โดรนไม่มา ต้องเรียกอีกเหรอ เฮ้ย วอ2วอเอ วอบี มาเร็ว เจ้าโดรน มาไหม หรือว่าถ่านมันจะหมดครับคุณผู้ชม โดรนไม่มา โดรนหาย อ๋อ เราต้องเรียกก่อน อ๋อ นี่ไงมาแล้วคุณผู้ชม โดรน มาแล้วโดนมาแล้ว โอเค เอาอยู่ไหนล่ะ ฮึบ โอ้นี่ไง ในที่สุดเราก็เจอละฟองสุดท้าย เอา เกือบ ถ้าโดนชนนี้ ไข่น่าจะเละนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ <laughs> ดีแล้วที่เราไหวตัวทัน กินลงไปเลยฟองที่6หรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ยไงกุญแจออกมาแล้ว นี่ ไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปกันเลย อุ้ยขอโทษขอโทษ เดินชนเก้าอี้เฉยเลย นี่คืออะไรอ่ะเราต้องให้โดรนมา ชนตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราเรียกโดรนก่อน มาเร็ว เข้ามาได้ไหมวะ มันแสงสีเหลืองเฮ้ย กระจกเหรอ นี่ ชนเลย เข้ามาได้ไหม ชนยัง ชนแล้วนะเมื่อกี้ ลองอีกทีนึงดิ โอเค มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคุณผู้ชม เราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อ๋อต้องเอากุญแจสีเหลืองใส่นี่นี่ เราทำผิดขั้นตอนนะเมื่อกี้ ชนไป โอเค นั่นไง ตู้อุปกรณ์เปิดละ ไปทีนี้เราจะไปพังประตูกัน เอาทำไม เจ้าหุ่นนี่ไม่ขยับอ่ะคุณผู้ชม นิ่งเฉยเลย แล้วค้อนตีเราอยู่ไหนเมื่อกี้ ไง โอเคคุณผู้ชม เราเข้ามาได้แล้ว ต่อไปเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ไก่อะไรสีชมพู เราต้อง ใช้กุญแจสีเหลืองเพื่อ เปิดตัวนี้ โหนี่ไง บอกมาแล้วบอกมาแล้ว เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะคุณผู้ชม ยังไงต่อ กด โอเคเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน มีรูปอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเราต้องเรียงสีให้ถูกนะ ผมจำได้แค่สีเดียวนะนี่คือสีเขียวคุณผู้ชม อันนี้นะคือสีเขียว ส่วนเจ้าไก่นี้นะคือสีม่วง อยู่ไหนแล้วสีม่วง อันนี้หรือเปล่า ส่วนตัวนี้สีอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปลาหมึก เราต้องย้อนกลับไปดูใหม่เหรอ เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนสี เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูใหม่ก่อนนะคุณผู้ชม พอดีจำสีไม่ได้ เราเรียก เอ้า เดี๋ยวกลับมาก่อน อ๋อนี่ไง เอ้า รอก่อนรอก่อน โอเค เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปจำสีก่อนนะ โอ้ถ้าตกลงไปนี่ไม่น่ารอด ขึ้นไม่ได้หรอ อ๋อเข้าได้ทางเดียว ไปเราต้องทำเวลาละคุณผู้ชม อันนี้สีม่วงถูกแล้ว เรากลับไปดูที่ ข้างหลังที่เรามาเริ่มแรกเลย นี่ตรงนี้นี่ไง ตรงนี้มันจะมีสีบอกอยู่ สีเขียว ขาว ชมพู ม่วง ส้ม เขียว ขาว แดง ม่วง ส้ม โอเค ไป จำได้ละ ขอดูอีกรอบ เขียว ชมพู ม่วง ส้ม ม่วง ส้ม ปลาหมึกสีส้ม จำห้องไม่ได้เมื่อกี้ไปทางไหนวะ ห้องนี้ โอเค เฮ้ยหลงทางหลงทาง นี่ไง ฮึบฮึบ โอ้ยบัง นี่เขาก็บอกอยู่ตัวนี้มันเป็นสีชมพูอยู่แล้ว เราจำแค่เพียงไม่กี่สี ป่ะเราจะข้ามฝั่งกันไป บ๊ายบาย ข้ามฝั่งก่อนนะเจ้าไก่ชมพู นี่มา ตัวนี้สีเขียว อันนี้สีชมพูหรือเปล่าใช่รู้แล้ว อันนี้สีขาว สีขาวมีไหม นี่ไงนี่สีแดง โอเค ปลาหมึกสีส้ม อันนี้สีม่วง นี่ ใช่ไหม ถูกไหม ยังไม่ถูกเหรอ อันนี้น่าจะเป็นสีแดงนะ แล้วมันไม่มีสีแดงด้วยนะประเด็น อ๋อมันเรียกเป็นสีแดง ทำไมสีมันเหมือนกันอ่ะ ก็ปลาหมึกสีส้ม ทำผิดสีเหรอ แต่ว่ามันไม่มีสีเหลืองเลยคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว ได้กุญแจมาแล้ว โอเค เราได้กุญแจมาแล้วคุณผู้ชม ขึ้นไปด้านบน แล้วไงต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม กดเลยครับ